ลูกไหนดีอะเจ๊ติ๋ม นี่ก็ใหญ่ไปนะลูกเนี้ย ลูกนี้ก็เล็กไปอะ เฮ้ยหรือจะลูกนี้เจ๊เจ๊ลองเคาะดูหน่อยสิฉันอยากได้ที่แบบฉันไม่ชอบกินเละๆอะเอาลูกที่แบบไม่เละอะเอากำลังดีลูกไหนดีอะเจ๊
เหรอ วันนี้ลูกไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นน่ะ ไม่ขาย
อ้าวเจ๊ไหนพูดเงี้ย โอ๊ยไปละ
โอ๊ย ลมเสีย
บ้านนี้
เซน ไปไหน
จะเป็นอย่างไร
ไข่ร้องเพลง ร้องเพี้ยนเพี้ยน
จากมาไกล
เพี้ยนแล้วยังจะร้องอีกโอ้
แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไร
เซน
จะได้
อีเซน
กลับ